EP 13 แล้วนะคะ EP 13 เราจะมาบันทึกบัญชีจากรายการค้าของเดือนมกราคมกันต่อเลยนะคะ วันที่ 15 นะคะ ยื่นแบบแสดงรายการและนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มของเดือนธันวา 2561 เป็นเช็คเลขที่ A12342 ลงวันที่ 15/01/62 และนำส่งเงินประกันสังคมค้างจ่ายให้สำนักงานประกันสังคมเป็นเงินสด วันที่ 15 มี 2 รายการนะคะ ก็คือนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มของเดือนธันวา แล้วก็นำส่งประกันสังคมค้างจ่าย มี 2 รายการนะคะ เป็นของต้นงวดนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูรายการ และจำนวนเงิน อยู่ในงบแสดงฐานะการเงินนะคะ ก็จะมีเจ้าหนี้สรรพากรนะคะ ที่เราต้องนำส่งในเดือนมกราคม 1920 นะคะ แล้วก็มีเงินประกันสังคมค้างจ่ายนะคะ เงินประกันสังคมค้างจ่าย 6,500 บาทนะคะ สองรายการนี้เป็นค่าใช้จ่ายนะคะของกิจการ เพราะฉะนั้นเราไปลงรายการที่สมุดรายวันจ่ายนะคะ เข้าที่ระบบบัญชี บันทึกรายการรายวัน เลือกสมุด PC สมุดรายวันจ่ายนะคะ กดเพิ่มนะคะ วันที่ 15/01/62 รายละเอียดนะคะ เราต้องทำแยกเป็น 2 รายการนะคะ รายการแรกเราจะนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนนะคะ เดบิต เจ้าหนี้สรรพากรนะคะ เจ้าหนี้กรมสรรพากร ยอด 1,920 นะคะ แล้วก็ชำระเป็นเช็คจ่ายใช่ไหมคะ แล้วก็เช็คจ่ายลงวันที่ 15 ก็คือวันที่เราทำรายการ เพราะฉะนั้นเงินก็จะถูกตัดออกจากบัญชีเงินฝากกระแสรายวัน เราก็เครดิตเงินฝากกระแสรายวันนะคะ กด F2 ค่ะ ทีนี้เราต้องไปทำ เช็คจ่ายนะคะที่ F7 Link ค่ะ เพิ่มเอกสารค่ะ เลือกเช็คจ่ายนะคะ เลขที่บัญชีเช็คนะคะ ไปดูที่รายการนะคะ วันที่ 15 เลขที่ที่เราจ่ายเป็นเช็คให้กรมสรรพากรนะคะ จะเป็น A12342 ค่ะ อ๋อ อันนี้เลขที่บัญชีเช็คนะคะ ก็เลือก บัญชีกระแสรายวันก่อนนะคะ แล้วก็จับคู่รหัสบัญชีเป็น เงินฝากกระแสรายวัน ส่วนเลขที่เช็คนะคะมาใส่ตรงนี้นะคะ A12342 แล้วก็เช็คลงวันที่ 15/01/62 นะคะ จ่ายให้ เจ้าหนี้นะคะ เราก็ใส่ตัว S ค่ะ แล้วก็ใส่ เพิ่มเจ้าหนี้เข้าไปนะคะ เป็น 001 ข้อมูลซ้ำก็ใส่เป็น 004 ค่ะ เจ้าหนี้ ก็ใส่เป็นกรมสรรพากรไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็ใส่ step เป็น B แล้วก็สถานะ P ไปเลย คือเช็คลงวันที่วันนี้แล้วก็ผ่านบัญชีวันนี้นะคะ กด Save ค่ะ Save All ค่ะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ไหมตอบ Yes นะคะ เรียบร้อย 1 รายการนะคะ ต่อไปอีก 1 รายการ ใส่วันที่ 15/01/62 ค่ะ รายละเอียดนะคะ นำส่งเงินประกันสังคม แล้วก็มาบันทึกบัญชี เดบิต เงินประกันสังคมค้างจ่ายนะคะ ยอด 6,500 นะคะ เงินประกันสังคมเราจ่ายเป็นเงินสดนะคะ ก็เครดิตเงินสดค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็บันทึกได้เลยค่ะ ก็ออกไปเมนูหลักนะคะ ต่อไปนะคะ รายการต่อไป วันที่ 16 นะคะ วันที่ 16 มี 2 รายการ เราดูที่ 16 รายการแรกก่อนนะคะ ออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีเลขที่ 002 ให้บ้านนกจำกัดนะคะสินค้าเป็น Samsung Smart TV 65 นิ้ว 10 เครื่อง เครื่องละ 41,000 นะคะ ของวันที่ 16 นี้เราวิเคราะห์เป็นขายเชื่อนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนออกเอกสารการขายนะคะ ก็เป็นขายยังไม่ได้ระบุว่ามีการชำระเงิน เพราะฉะนั้นก็วิเคราะห์เป็นขายเชื่อค่ะ เราไปบันทึกบัญชีนะคะ เข้าที่ขายจอง ขายสินค้าและบริการ ขายเชื่อ 1.2 นะคะ เพิ่มเอกสารนะคะ เลขที่เราจะให้เครื่องรันให้อ๋อไม่ต้องให้เครื่องรันให้นะคะ ที่ดูวันที่ 16 นะคะเขาบอกว่าให้เราออกเอกสารเลขที่ 002 เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ 002 ได้เลยค่ะ วันที่ 16/01/62 แล้วก็เลือกเป็นบริษัทบ้านนกนะคะ แล้วก็ไปดึงสินค้าที่ช่องรหัสนะคะสินค้ามีอะไรบ้างไปดูก่อนนะคะ มี Samsung 65 นิ้ว 10 เครื่อง เครื่องละ 41,000 นะคะ 65 นิ้ว 10 เครื่อง 41,000 เรียบร้อยแล้วก็เซฟได้เลยนะคะ ไม่มีการชำระเงินนะคะ เพราะเป็นขายเชื่อ โปรแกรมแจ้งว่าลงบัญชี voucher เลขที่ SD ก็คือสมุดรายวันขายนะคะ เดบิตลูกหนี้การค้า เครดิตขายสินค้า และเครดิตภาษีขายนะคะก็บันทึกได้เลยค่ะเสร็จแล้วออกไปเมนูหลักนะคะ เตรียมทำรายการต่อไป วันที่ 16 อีกหนึ่งรายการนะคะ นำเช็คเลขที่ 6678 ฝากเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ แล้วก็เช็คก็ผ่านเข้าบัญชีเงินเข้าบัญชีทันทีนะคะ ไปที่เช็คค่ะ บันทึกใบนำฝากเช็คเข้าธนาคาร เอาเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ เพราะฉะนั้นต้องเลือกสมุดธนาคารเป็น S01 นะคะ เพิ่มเอกสารค่ะ วันที่ 16/01/62 เลขที่เดี๋ยวเราให้เครื่องเขารันให้นะคะ หมายเหตุนะคะ นำฝากเช็ค เข้าบัญชีออมทรัพย์ค่ะ เสร็จแล้วมาใส่เลขที่เช็ค ตรงนี้นะคะเป็นเลขที่เช็คไปดูที่รายการค้าก่อนค่ะ 6678 ค่ะ มาแล้วนะคะเป็นของบริษัทบ้านนกนะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมเพราะฉะนั้นก็บันทึกได้เลย ตรวจดูความถูกต้องก่อนนะคะ ก็เป็นเดบิตเงินฝากออมทรัพย์ เครดิตเช็ครับลงวันที่ล่วงหน้า อันนี้บันทึกบัญชีถูกต้องแล้วนะคะ โปรแกรมบอกว่าลงบัญชีที่ voucher เลขที่ SC SC ก็คือสมุดรายวันรับนะคะ ถูกต้องนะคะ ก็บันทึกไปที่สมุดรายวันรับนะคะ กด F10 ได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ